สำหรับ iPhone นะครับเวลาเราต้องการเปิดไฟฉายในหน้าจอล็อกนะครับ ปกติก็ทำได้3วิธีนะครับ ก็คือเราเปิดส่วนควบคุม Control Center ตัวนี้นะครับ แต่ว่า เพื่อความปลอดภัยในการใช้งานเราปิดในส่วนของส่วนควบคุม ในส่วนของหน้าจอล็อกนะครับ ดังนั้นจึงไม่สามารถที่จะ สไลด์เปิดส่วนควบคุมตัวนี้ได้ในหน้าจอล็อก เรามีวิธี2วิธีในส่วนของการเปิดไฟฉายนะครับ หรือว่าตัว flashlight นะครับ วิธีแรกเพื่อนๆสังเกตด้านล่างตัวนี้นะครับ มีสัญลักษณ์ไฟฉายนะครับ กดค้างนะครับ เพื่อนๆสังเกตนะครับ ลองดูนะครับ ตรงนี้ปิดอยู่นะครับ นะครับ ตรงนี้เปิดติดแล้วนะครับ นี่ครับ เวลาเราต้องการปิดนะครับ เรากด ค้างเช่นเดียวกันนะครับ ตัวแฟลชก็จะปิดนะครับ อีกวิธีคือใช้ shortcut นะครับ โดยเราลากมาไว้ ที่ตัว widget ด้านข้างนะครับ นี่ครับ ตัว shortcut เราจะเปิดไฟฉายดูนะครับ นี่ครับ ตัวนี้เปิดไฟฉายนะครับ นี่ครับ ถ้าเราต้องการจะปิดนะครับ ปิดไฟฉายนะครับ นี่ครับ เห็นไหมครับทำได้นะครับ สะดวกมากนะครับ เวลาเราต้องการที่จะ เปิดไฟฉายในส่วนของหน้าจอล็อก เพราะว่าบางคนต้องการที่จะล็อกส่วนควบคุม เวลาหน้าจอยกหน้าจอล็อกอยู่นะครับ เพื่อความปลอดภัยในการใช้งานนะครับ แนะนำให้ใช้2วิธีนี้นะครับ สัญลักษณ์ไฟฉายตัวนี้แล้วก็ ตัว widget ที่เป็นในส่วนของ shortcut นะครับ ใช้คำสั่งเปิดแล้วก็ปิดนะครับ